AI นับวันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห อ่านความคิดในสมองเราได้แล้วเหรอเนี่ย คือที่เขาบอกว่าในความคิดเราสามารถสั่งการนู่น สั่งการนี่ สั่งการนั่น รวมถึงสื่อสารทางจิต มันมีความเป็นไปได้เนี่ย AI โดยเทคโนโลยีนี้นะครับ ผมอ่านข่าวจากทาง
เปิดตัวมีผู้ช่วย AI ที่อ่านความคิดได้ด้วย IT 24 HR Profile 1 Micro
นะครับ IT 24 ชั่วโมงนะครับผมโดยคุณปานรพีนะครับ ขออนุญาตนำข้อมูลมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆนะครับผมคนตาบอดได้ติดตามกันด้วย เดี๋ยวผมจะใช้ความสามารถอ่านออกเสียงของ Microsoft Edge นะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ แล้วก็ข่าวนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ Control Shift U และใช้เสียงของ English American ที่เป็น Multi Language นะครับ ขออนุญาต
Speech mode on demand.
ผมจะกด Control Shift แล้วก็ตัว U Uniform นะครับ ก็จะใช้ความสามารถนี้เลยปุ๊บ
เปิดตัว OMI ผู้ช่วย AI ที่อ่านความคิดได้ด้วย วันที่ 9 มกราคม 2025 by IT 24 ชั่วโมงหมวดหมู่ ข่าว IT เทคโนโลยี Facebook แชร์ X ทวีต ไลน์ส่งไลน์เปิดตัว OMI ผู้ช่วย AI ที่อ่านความคิดได้ด้วยโดย OMI ซึ่งเป็นอุปกรณ์สวมใส่ราคา 89 เหรียญสหรัฐสามารถอ่านความคิดช่วยฟังสรุป และรับข้อมูลจากบทสนทนาของคุณได้สามารถติดห้อยเหมือนสร้อยคอได้แบบปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือติดกลมๆสีขาวที่ขมับซ้าย
OMI.
เขาลองทดสอบด้วยการคิดแบบไม่ต้องพูดออกจากปากว่า เฮ้คุณคิดยังไงกับ The Verge ที่เป็นเว็บไซต์ข่าว จากนั้นเขาก็รอประมาณ 15 วินาทีต่อมาก็มีการแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบนโทรศัพท์ของเขาพร้อมข้อมูลบางส่วนที่สร้างโดย AI เกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ และความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าว The Verge ตอบได้จริง ๆ เรียกได้ว่า อุปกรณ์เล็กที่สามารถอ่านคลื่นสมองและตอบคำถามได้ ตอนนี้ OMI ทำได้เพียงแค่ใช้อินเทอร์เฟซมองกับคอมพิวเตอร์เท่านั้น และดูเหมือนว่ามันจะเปราะบางมาก มันเข้าใจแค่ช่องเดียว เขากล่าว มันเป็นอิเล็กโทรดตัวเดียว สิ่งที่เขากำลังพยายามสร้างคืออุปกรณ์ที่เข้าใจว่าคุณกำลังคุยกับมันเมื่อใด และเมื่อใดที่คุณไม่ได้คุยกับมัน และในที่สุดแล้วมันก็เข้าใจและบันทึกความคิดของคุณไว้ ในตอนนี้จุดประสงค์ที่แท้จริงของ OMI นั้นคือเป็นอุปกรณ์ที่คอยฟังตลอดเวลา โดยแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นาน 3 วันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งคุณสามารถคล้องคอเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตประจำวันได้คิดว่าอุปกรณ์นี้ว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง 80%และเป็นผู้ช่วย Alexa 20% เจ้า OMI สามารถสรุปการประชุมหรือการสนทนา สามารถตอบคำถามราคาของบิตคอยน์ในระหว่างการสนทนาของเราแล้ว จะตอบผ่านแอป OMI บนโทรศัพท์ภายในไม่กี่วินาทีต่อมาพร้อมคำตอบนอกจากนี้ ยังมี App Store OMI ที่นักพัฒนากำลังใช้เพื่อเชื่อมต่อ input เสียงเข้ากับสิ่งต่างๆ เช่น Zapier และ Google Drive ด้วย นอกจากนี้ OMI มีฟีเจอร์ Personas ซึ่งช่วยให้คุณสามารถใส่ X Handle ของใครก็ได้ และสร้างบอทที่สวมบทบาทเป็นตัวตนในเครือข่ายโซเชียลของพวกเขาได้ โดยทีมงานแชร์หน้าจอของเขาให้ฉันดูแสดงว่าเขาคุยกับ AI ชื่ออีลอน มัสก์มาเป็นเวลานานแล้ว มันช่วยให้ฉันเข้าใจว่าฉันควรทำอะไรในวันพรุ่งนี้ หรือสามารถถามอุปกรณ์นี้ทุกเดือนเพื่อให้ข้อเสนอแนะ และบอกวิธีที่จะทำให้ดีขึ้น
Omi.
โดยเจ้า OMI จะวางจำหน่ายในช่วงไตรมาส 2 ของปี 2025
อ้างอิง The Verge Cover Omi.
อ่านบทความและข่าวอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ it24hrs.com โจรออนเซ็นทองหล่อถูกจับแล้วสาวไทย
โอ้โอ้โอ้ครับผม
Speech mode off. Speech mode beeps. Speech mode talk.
ก็กลับมานะครับ ก็เขามีคลิปด้วยนะครับผมแต่ว่าไปฟังกันสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับผมไปที่
Main Landmark เปิด
Only launch video frame clickable watch later. Share menu button. Play button.
Play นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
Pause keyboard shortcut K button.
Ivan Pavlov.
Pause left paren K.
Ring a bell?
Speech mode on.
Unconditioned stimulus.
Il est beau.
Anyone? Who can tell me what the conditioned stimulus is?
Merci. Tu es mignon aussi.
Nicholas. Care to elaborate?
The conditioned stimulus was the ringing of the bell, which made the dog salivate even in the absence of food.
Nice, dude.
ครับผมก็นี่เป็นการ play เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆสามารถอ่านข้อมูลแบบอีกครั้งหนึ่งได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ IT 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นข่าวล่าสุดในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 นะครับ ฟังแล้ว โอ้โห จะขายกลางปีนี้เลยเหรอครับผม ซึ่งราคาประมาณ 90 เหรียญ เอาคูณแบบเวอร์ๆไปเลยคูณ 35 นะครับผม คูณ 4 ไปเลยกัน 3.5 คูณ 40 ไปเลย 9 4 3 6 ประมาณ 3,000 ต้นๆ เออ 3,000 หรือเปล่า 89 เหรียญเนาะ โอ้ 3,000 กว่าบาทเหรอ เออ ติดไว้ที่ขมับ แต่ว่าก็ต้องผูกกับแอปพลิเคชันนะครับผม คือมันเป็นเทคโนโลยีที่มาเริ่มต้นเท่านั้นเนี่ย คือ AI ผสานที่เข้าไปตรวจสอบคลื่นสมองของเรา โดยอุปกรณ์ราคาเท่านี้นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น ผมว่าในอนาคตเนี่ย ผมว่าโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน มันจะ smart ไปมากกว่านี้ เราแค่คิดปุ๊บ เราก็โทรศัพท์มือถือก็ นะค้นหานู่นนี่นั่นออกมาให้เราได้เลย โดยความสามารถของ AI AI ในยุค 1-2 ปีเนี้ยมันมาเร็วแล้วมาแบบเร็วเร็วมากจนเราเริ่มตกใจกับ ChatGPT และนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ OMI เหรอครับผม ก็เราคงอยู่ทันในวันที่เทคโนโลยีก้าวไปจนเราจะตามทันก็ไหม แต่ว่าบริการหมอคอม 1414 ก็จะมาเสิร์ฟความรู้ให้ท่านสามารถตามทันเทคโนโลยี ระหว่างว่าเทคโนโลยีนี้จะมีคนไทยเราได้ลองกับเขามั่งนะครับ ใครได้ลองแล้ว ในช่วงปีนี้แหละที่เขาจะออกมาก็ส่งสารกันด้วยนะครับ หรืออยากจะให้มาผมช่วยลองเล่นบอกด้วย ผมยินดีช่วยเป็นคนทดลองให้นะ โอเค วันนี้ข่าวสารนำมาฝากกันขอบคุณ IT 24 ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ